เลขใกล้หลักร้อย มีวิธีการคิด มีวิธีการคำนวณอย่างไรให้รวดเร็ว เดี๋ยววันนี้เราไปฝึกฝนไปเรียนรู้ไปลุยกันเลย
เอาล่ะเดี๋ยว trick นี้เราจะมาคูณเลขใกล้ร้อยกันครับผมโอเคเลขใกล้หลักร้อยกันมีวิธีการคิดคำนวณยังไงกันบ้างโอเคทีนี้พี่เก็บมาฝากประมาณ5ข้อเนาะเราไปกดเครื่องคิดเลขกันก่อนเลยอ่ะข้อ1เท่าไหร่ครับ102คูณ103อ่ะมาดูกัน102คูณ103ครับ102คูณ103อ่ะมันก็จะได้10506ถูกปะอ่ะพี่เอาคำตอบไปใส่ก่อนนะ10506ข้อนี้10506ทีนี้เรามาลองหาคำตอบกันครับว่าเอาพี่แล้วจะทำไงอ่ะถ้าวิธีจริงๆก็คือคิดตั้งคำนวณไปปกติแหละแต่ดูนะพี่ให้ทริคแบบนี้ครับพี่บอกว่าพี่เอา102ตรงนี้มา แล้วพี่เอา103ตรงนี้มา พี่ถามว่าไอ้ตัวนี้ครับ102เนี่ยมันห่างกับ100เท่าไหร่ห่างกับ100ก็คือ2ถูกป่ะ103ก็คือห่าง3ถูกไหม โอเคป่ะแล้วพี่ถามว่า3คูณ2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น6เป็น6พี่ก็ใส่6ปึ๊บ โอเคแล้วพี่ก็บอกว่าตรงนี้ห่างกันเท่าไหร่ อ่ะตรงนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่เป็น105ถูกป่ะ ถ้าตรงเนี้ยหลักเนี่ยครับมันไม่ถึง2หลัก6อย่างเดียวให้น้องใส่0เข้าไปก็จะเป็น06โอเคแล้ว103ตัวเนี้ยให้บวกเข้าไปครับ ก็จะเป็น103บวก2ก็คือ105ก็จบครับเนี่ย10506จบแล้ว เทปป่ะ ไวมากเลยไวมากเลยนะ โอเคเคลียร์เนาะเคลียร์เนาะมาข้อ2กันต่อครับผมเดี๋ยวไปกดเครื่องคิดเลขกันก่อน104คูณ110 104คูณ110 11440 11440โอเคมาตั้งกับพี่ช่วยพี่หน่อย ตัวนี้พี่ก็บอกว่าอ๋อ104นะ110นะ ห่าง4นะห่าง10นะ4คูณ10ก็คือ40นะ ตรงนี้รวมกันก็คือได้เท่าไหร่ครับ114ป่ะ เนี่ยจบป่ะ11440โอเค โอเคป่ะเคลียร์ไหม แล้วน้องดูครับไอ้ตรงเนี้ยไม่ว่าน้องจะเอา110บวก4มันก็คือได้114หรือว่า104บวก10ก็คือ114เท่ากันเพราะฉะนั้นตัวไหนบวกก็ได้ โอเคไหมอ่ะข้อ3ครับ115คูณ104อ่ะ115คูณ104นะ115คูณ104ปุ๊บ11960 11960อันนี้คือคำตอบเนาะอ่ะมาตั้งเลย 115 104ห่าง15ห่าง4คูณกันเป็น60โอเค แล้วตัวนี้รวมกันพี่เอาตัวนี้รวมบ้าง115คูณ4ก็คือ119เนี่ย11960ครับผม จบเคลียร์ เทปป่ะ โอ้โหเป็นไงสนุกมากอ่ะทีนี้อีก2อันครับ ทีนี้ถ้าเป็นหลักที่ไม่ถึง100เนี่ยจะมีวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งนะลองดู เราก็เอามาก่อนครับตรงนี้ห่าง อันนี้98ตัวนี้97ถูกป่ะไปกดเครื่องคิดเลขกันก่อน98คูณ97 98คูณด้วย97มันก็จะได้เป็น9506 9506ทีนี้หลักการคืออารมณ์คล้ายๆเดิมครับก็คือว่าเราก็ดูครับว่าต่างห่างกัน100เท่าไหร่98ห่างกัน100ก็คือ2ถูกปะ97เนี่ยห่าง3แล้วก็คูณเหมือนเดิมครับ2คูณ3ตัวนี้เป็น6ใส่0 6โอเค6ก็ใส่0 6โอเคปะ แต่ว่าเมื่อกี้ครับถ้าเป็น100เนี่ยเราใช้การบวกเข้าไปถูกปะ115บวก4เป็น119เนาะแล้วก็103บวก2เป็น105เนาะแต่ว่าทีเนี้ยหลักที่มันไม่ถึง100อะครับให้ใช้การลบออก ใช้การลบออก98ลบ90ลบ3ก็คือ95นี่ไง9506จบ โอเค หรือว่าน้องจะใช้97ลบ2ก็คือ95ก็ได้นะแล้วแต่สบายๆยังไงก็ได้โอเคสุดท้ายข้อ5ครับ97คูณ93 97 97 97 97คูณ93ปึ๊บ9021 9021นะพี่มาตั้งครับ97 93ห่าง7ถูกป่ะห่าง3ครับ7 3 21ตัวนี้ใช้ลบกันเอาตัวนี้ตั้งลบตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะขอโทษทีพี่ตั้งผิดเอง โทษทีครับ มันต้องตั้งจาก100ตัวนี้ห่าง100คือ3ตัวนี้ห่าง100คือ7โอเคไม่งั้นมันจะค่าผิดพลาดขออภัยครับตัวนี้ห่างจาก100ให้คิดห่างจาก100ตัวนี้97ลบ7ก็คือ90ครับ จบครับ9021เพราะฉะนั้นตัวนี้มันต้องเท่ากัน93ลบ3ก็คือ90เท่ากันเห็นปะโอเคเพราะฉะนั้นให้ทริคในการทำก็คือ2อันแบบนี้นะ2อันแบบนี้ ก็คือถ้าเป็นมากกว่า100เนี่ยใช้การบวกเข้าไป ถ้าน้อยกว่า100ใช้การลบออกนั่นเองโอเคก็ให้ทริคดีๆในการคูณเลขใกล้100ครับผมโอเคเดี๋ยวติดตามนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนช่องทางนี้ก็สามารถสนับสนุนในการซื้อกาแฟหรือว่าสนับสนุนช่องทางการซื้อการสอบอะไรก็มีไฟล์พวก PDF พวกอะไรอย่างนี้ก็ลองดูแล้วกันนะว่าใครจะสอบอะไรหรือว่าใครจะสนับสนุนช่องทางนี้ก็สนับสนุนได้เลยครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ